สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักของครูมน วันนี้เรามาพบกันในหน่วยข้าว เด็กๆพร้อมจะเรียนรู้ไปกับครูมนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า ข้าวคือพืชชนิดหนึ่งใช้เมล็ดเป็นอาหารมีหลายชนิด มีเปลือกสีเหลืองอมน้ำตาล เมล็ดด้านในสีขาว สีน้ำตาล หรือสีดำ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของข้าวแต่ละชนิดค่ะ ส่วนประกอบของต้นข้าวประกอบด้วย ราก ลำต้น ใบ และรวงข้าว วิธีการปลูกต้นข้าวนั้นก็คือ เพาะเมล็ดข้าวเปลือก ให้เป็นต้นกล้า จากนั้นนำต้นกล้าไปปลูกในนา เพื่อให้ต้นกล้าเจริญเติบโต กลายเป็นต้นข้าว ที่มีรวงข้าวจากสีเขียว กลายเป็นสีเหลืองทองอย่างที่พวกเราเห็นยังไงล่ะคะ ส่วนประกอบของเมล็ดข้าว ในเมล็ดข้าวประกอบด้วยเปลือกข้าว มีหน้าที่ป้องกันเมล็ดข้าว รำข้าวคือส่วนที่เป็นเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวมีหลายชั้น เมล็ดข้าวเป็นส่วนของเมล็ดที่นำมารับประทาน มีสารอาหารมากมาย สารอาหารหลักคือคาร์โบไฮเดรต จมูกข้าวเป็นส่วนที่เจริญเติบโตไปเป็นต้นข้าวนั่นเองค่ะ ชนิดของข้าวประกอบด้วย ข้าวเปลือกหรือแกลบ อยู่ด้านนอกสุดของเมล็ดข้าว ข้าวสารคือเมล็ดข้าวที่ยังไม่ได้ทำการหุงต้ม ข้าวสวยคือข้าวที่นำมาหุงต้มสุกแล้วพร้อมรับประทาน ข้าวเหนียวคือชนิดของข้าวชนิดหนึ่งที่นำมานึ่งหรือหุงจนสุกพร้อมรับประทาน ไหนเด็กๆลองบอกสิคะว่าถ้ามีข้าวเหนียวจะทานกับอะไรดีนะ ประเภทของข้าวประกอบด้วย ข้าวขาว เมล็ดสีขาวอมเหลือง ข้าวหอมมะลิ เมล็ดสีขาวล้วน ข้าวเหนียว เมล็ดสีขาวขุ่น ข้าวกล้อง เมล็ดสีน้ำตาลแดง และข้าวไรซ์เบอร์รี่ เมล็ดสีดำค่ะ ประโยชน์ของข้าว ทำให้อิ่มท้อง ไม่หิว ทำให้หลับสบาย ให้พลังงาน ทำให้ร่างกายแข็งแรง สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสบาย ให้คุณค่าทางอาหาร ข้าวประกอบไปด้วยสารอาหารที่บำรุงร่างกายและสมอง ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน โซเดียม อาหารที่ทำมาจากข้าว เช่น ข้าวผัด ข้าวต้ม ข้าวหลาม ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวปั้นญี่ปุ่น ข้าวต้มมัด ข้าวราดแกง เป็นต้นค่ะ เด็กๆลองมาช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะว่า อาหารที่ทำมาจากข้าวมีอะไรอีกบ้างนะ ความรู้ดีๆในหน่วยข้าวก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจะจบหน่วยข้าวคุณครูอยากให้เด็กๆลองตอบคำถามน่ารู้ให้ฟังหน่อยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย